สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ คลิปนี้นะคะมินก็จะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ มาติดตามตัวเลขกับคุณป้าทองพูนนะคะ ก็เป็นอีกท่านหนึ่งนะคะที่ มีโชคลาภกับความฝันของตัวเองนะคะท่านผู้ชมก็ถือมาประมาณนี้หลายงวดแล้วนะคะ ยังงวดเมื่อกี้นะคะ คุณป้าเพิ่นฝันเพิ่นใดสี่ศูนย์ศูนย์สี่นะคะคันแม่นซื้อขึ้นซื้อลงกระถือคือเก่านะคะท่านผู้ชมเนาะคลิปนี้นะคะมินก็เลยสิพาท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ มาติดตามความฝันของคุณป้าทองพูนกันนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวสิไปฟังชัดๆจากปากของเพิ่นกันนะคะ
ใช่ครับพ่อเทือง สวัสดีครับน้องคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับท่านผู้ชมวันนี้พระเจ้าก็เดินทางมาหาคุณน้าทองพูนเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
ยินข่าวว่าฝันดีเนาะครับคุณป้าเนาะ
มาถามความฝันครับคุณพ่อท่อง
คุณป้าพูนฝันไปจังไดมาจังไดแน่นอครับ
พูน ว่าได้ยินข่าวจากคุณน้าทองพูนว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่ะ อันเมื่อกี้นั่งนั่งถามกับคุณป่าเนาะค่ะเนาะคือจังว่า
หลายงวดนะครับมีโชคมีลาภนะครับเนาะ ไปครับท่านผู้ชมว่าหลายใจห่างไปก็สัมผัสกันเข้าไป
เอ่อคุณป่าทองพูนเนาะค่ะเนาะซื้อ
จ้ะ
ฟังจากปากคุณน้าทองพูนกันว่าเพิ่นจะได้ตัวนี้ไปฝากให้กับแฟนครับ
อ่านะคะเมื่อกี้ถามคุณป่านะคะว่ามีโชคลาภนำความฝันของเจ้าของหลายงวด
จ้ะ
ได้ได้แบบความฝันติดต่อกันมาเรื่อยๆเลยบ่คะ
จ้ะฝันมาเรื่อยๆ
อืม
ฝันเอาเอง
เอาบอก บอกเสียงดังๆเลยนะครับเด้อจังหน่อย บอกแห้งๆเลยครับ
<laughs> หลายช่องนะคะ กะอ่างวดเมื่อกี้คุณป่าได้บ่คะ
เมื่อกี้บ่ได้จ้า
คุณคุณป่าฝันว่าหยังคะ
ฝันนั่นว่าเขาเจ้ามาถามหนี้ ถามหนี้อั่นสี่สิบบาทว่าซั่นแต่ว่าเราบ่ได้เป็นหนี้เขาเจ้าดอกตามที่จริงนั่นก็เลยคิดว่าเขาเจ้ามาบอกเลขบ่ว่าซั่น
โอ้
อื
เพราะ
ม
ฝันโทษนะครับเด้อรถผ่านไปหันฝันว่าเขาเจ้ามาถามหนี้เนาะครับเนาะ
จ้า
มาถามหนี้ยี่สิบบาทครับ
สี่สิบจ้า
โอ้สี่สิบบาทอะครับบอกต่อครับ
สี่สิบบาทก็เลยว่าเขาเจ้ามาบอกเลขบ่ว่าซั่นก็เลยตีซื้อสี่ศูนย์นะจ้ะสี่ศูนย์ศูนย์สี่นะ
อืมสี่ศูนย์ศูนย์สี่กะกะซุยไปแต้มเดียวเนาะค่ะเนาะคันคันเป็นไผซื้อขึ้นซื้อลงกะกะถือเนาะ
จ้า จ้า
ถือคือเก่านะคะ เป็นศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้านะคะคันเป็นซื้อขึ้นซื้อลงนะคะ
จ้า
งวดนี้คุณป่าฝันยังคะ
ก็ฝันคืนต่อต่องวดนั่นฝันอยู่เด้จ้ะฝันว่า มีมีผู้ชายเขาแต่งตัวดีๆดอกเขาเจ้ามาบอก แต่เขาเจ้าบอกว่าแปดสองเด้องวดนี้ว่าซั่น
บอกว่าแปดสองเป็นผู้ชายฮู้ฮู้จักกันบ่คะนำผู้ชายคนนั้น
จ้ะ บ่บ่รู้จัก
โอ้บ่ฮู้จัก เพิ่นเพิ่นเพิ่นมาบอกในในจั่งใดคะย่างย่างเข้ามาบอกหรือว่าจั่งใดคะ
ย่างจ้ะแต่ว่าย่างคือยังจับกลุ่มกันนี่ล่ะ
ค่ะท่านผู้ชมเมื่อกี้นะคะ ก็มี เสียงรบกวนเล็กน้อยนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวจะให้คุณป่าเพิ่นเว้าให้ฟังใหม่นะคะ ว่าความฝันของเพิ่นที่ว่าฝันต่องวดเป็นจั่งใดค่ะ
ก็ฝันนั่นล่ะจ้ะฝันว่ามีผู้ชายก็แต่งตัวดีๆใส่ชุดดำๆนะจ้ะ
ค่ะ
ก็มาเว้าเว้าอยู่ข้างๆเลาะๆนี่ล่ะเลาะเจ้าของนั่งนี่ล่ะเพิ่นว่าแปดสองว่าซั่นแปดสองเด้อว่าซั่นว่า
อืม
ก็เลยว่าเอ้าเขาเจ้าบอกเลขแล้ว
ก็คือคุณป้านั่งนั่งอยู่จั่งซี้แหละเนาะค่ะเนาะเพิ่นเพิ่นมาบอกข้างหูจั่งซี้บ่คะ
จ้ะนั่ง
เป็นผู้ชายร่างใหญ่บ่ครับ
เพิ่น
ก็บ่ใหญ่เด้อแต่ว่าบ่ทันได้เว้าผู้ใดฟังดอก
โอ้เพิ่นเพิ่นคล้ายๆแบบมากระซิบข้างหูเว้าข้างหูว่าให้ซื้อแปดสอง
แปดสองว่าซั่นงวดนี้บัดทีนี้คืนต่อมาก็มาฝันว่าได้กบจะตีวางได้ว่าได้กบ
ได้กบนี่ได้แบบใดครับได้
ได้อยู่ในรูจ้ะ
โอ้ไปไปล่วงเอาในหูบ่
จะไปหาไปกลหาธรรมดาเฮาบ้านเฮานี่ล่ะ
โอ้ไปหากบน้ำหูน้ำไงนี่เนาะ
จ้ะ
ได้ได้จับนำบ่คะกบ
ได้จับจับมาหักขาพร้อมนะ
จับมาหาขาจักขาคะ
ก็จับมาตัวแรกก็บ่เป็นหยังเด้
ค่ะ
จับมาได้ใส่ของเรียบร้อยจับลงไปอีกยังเอายังยังอีกตัวหนึงว่าซั่นตัวที่สองว่าซั่นจับขึ้นมาตัวที่สองนั่นแต่ว่าขาหักขาหล่นคืออีปูนี่แหมจ้ะขาหนึ่ง
ค่ะ
อืม
ขาหนึ่ง
จ้าหลุดขาหนึ่ง
คันแม่นแม่นเขาตีกันกบกะ
หกกับเก้า
เก้านะคะ กบกะเก้าคันตามที่คุณป้าเพิ่นว่าขาหัก
นั่นน่ะ ขามันหักขาหนึ่ง
ขา ขาหัก ข้างหนึ่งก็เป็นหนึ่ง
จ้ะ นั่นล่ะเอาใส่ของเรียบร้อยมาฮอดเรือนดีใจหุ่มๆอยู่ว่าได้กบ
ค่ะ
เท่านี้ล่ะจ้ะความฝันก็ได้
เป็นเป็นเก้าหนึ่งกับแปดสองอันอันนี้จากที่แอดมินแปลนะคะ ความฝันที่สองของคุณป้าเพิ่นนะคะท่านผู้ชมคันได้ฟังอยู่นะคะ ก็ลองนำไปพิจารณาเบิ่งเอาเองนะคะสำหรับความฝันที่สองเนาะเป็นปริศนานะคะ เป็นปริศนาให้แปลเอาเองนะคะ แต่ว่ากาคันแม่นแอดมินแปลก็อย่างที่บอกไปนะคะเก้าหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งเก้า
อืม
ครับ
ปกติ
สอง
ปกติแล้วปกติแล้วคันเราไปล่วงเอาในในหูนี่เนาะหูนี่มันก็จะเป็นเป็นกลมๆมันสิเป็น
ลงในรูเลย
ครับครับครับแม่น
ศูนย์ได้เด้เนาะ
อ๋
แม่นคืออยู่ครับพ่อเฮง
แม่นบ่เป็นศูนย์ได้บ่ครับ
อ
คืออยู่ครับ
จกเข้าไปนั่นอ้าวจกเข้าไปตัวที่แรกเอ้ามันยังยังอีกในรูดีใจว่าซั่นดีใจในความฝัน
อืม อืม
ค่ะ
แต่ว่าตัวที่สองเอาขึ้นมานี่ขาล้นไปขาหนึ่งคืออีปูเนี่ย
เฮาสิหักขามันหล่นลงไปมันหล่นลงไป้ขาหนึ่งแต่ว่าหักแล้วเด้หักแล้วมันจั่งหล่น
โอ อ๋อ หักเออหักขาปั๊บนี่ขาเลยลดลง
อืม
คือขาอีปูเนี่ย
คือขาปู
อ๋อขาที่สองล้นบ่
หล่นขาเดียว
ล้นขาเดียว
ย่างขาหนึ่ง
ยังขา
ล้นขาหนึ่งยังขาหนึ่งเนาะครับเนาะ
สิเป็นแนวใดเนาะบาทนี่พ่อเฮง
จะว่ามันสิเป็นจั่งใด
ฮะ
สิเป็นแนวใดบาทนี่
อ่าคันตีก็สิเป็นหนึ่งเก้าศูนย์
หนึ่งเก้าศูนย์บ่
ว่ากบกบเป็นเก้า
กบเป็นเก้า
อืมครับครับ
งูก็ศูนย์บ่ค่ะ
หูก็เป็นศูนย์
เหียขาหนึ่งก็เป็นหนึ่ง
โอ้
อันนี้ตีง่ายๆนะครับตีง่ายๆตีตามความรู้สึก
ครับ
ของแอดมินนะครับ
จากที่รู้มา
อืม
ก็เท่านั้นล่ะใจความฝัน
แต่ว่า อ่า
แต่อัน
ไปหากบเขาไปหลายคนบอกคุณน่ะ
คือยังว่าปรากฏว่าบ่หลายเลยจ้ะมีแต่เจ้าของนี่ล่ะมั้ง
บ่หลายบ่ โอ้
ที่ว่าไปค้นลงไปแล้วมันพ้อกบโลด
พ่อเลยแม่นบ่
อืม
อยู่บ่เลิกเนอกกบตัวนี้เนาะ ครับผม
<laughs> บ่เลยเป็นโผงไปเห็น
เป็นโพรงลงไปกบง่ายเนาะครับเนาะ
เห็นโตกบโลด
อืมนะคะ
อยู่บ่เลิกอยู่บ่เลิก
จ้ะ
อันโตโตความฝันตัวแรกนั่นก็คือคุณคุณป้าฝันต่อวีกเนาะค่ะเนาะ
ฝันต่องวด
แล้วแล้วความฝันที่สองนี่คุณป้าฝันฝันประมาณมื้อใดคะ
ประมาณห่างกันบ่โดนจ้ะ
โอ้ห่างกันบ่โดนสองสามมื้อจั่งซี้บ่คะ
เราจะลืมว่ามีสองตัวได้เพิ่นได้หู้เดียวสองตัวได้
แม่นหนู
หูเดียวสอง
กบกับสอง
หนูหนูหนูยังคิดตรงนี้หนูหนูบ่รู้ว่า
กบสองตัว
อยู่ในของก็สองตัวมา
มันมันจะเป็นจั่งใด
เออ
ฮอดเรือนสองตัว
เนี่ย
เออว่าเป็นสี่บ่แม่นบ่บัดนี้
เดี๋ยวนะ
บ่จ้ะมันจับได้จับเข้าในของ
จับได้ในของ
จับ
นั่นล่ะ
สอง
ใส่ในของไปเบิ่งในของก็เห็นสองตัว
สองตัวเลย มาฮอดเรือนก็สองตัวอยู่
อื
อ๋อครับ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 
อืม
ม
โอ
นั่นมันมี
้
มันมีมันมีสองตัวนี่ล่ะแล้วแต่ท่านผู้ชมจะแปลเอา
นี่นี่แหละหนู
ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมจะ
หนูหนูก็ตะหงิดอยู่แต่ว่าหนูหนูบ่เว้าอะนะ
อืม
ใส่ของเรียบร้อย
ตามลัทธิของเอ่อ น้าพูนนี่เนาะเพิ่นฝันงวดก่อนเพิ่นฝันได้ศูนย์สี่แม่นบ่
จ้ะ
มันมาออกสามศูนย์คือคือลดแต้มหนึ่ง
ครับ
แม่น
เป็นเป็นจั่งสั้นมาตลอดบ่ครับหรือว่าตรงเป๊ะกันนี้
ลางเที่ยก็ตรงเป๊ะก็มีเที่ยก็ นี่ล่ะมีงวดบ่หั้นล่ะพลาด
มีงวดมันหันมาลดแม่นบ่ครับ
จ้ะ
โอ้เว้าตามตรงส่วนมากจะมาตรงๆเลย
อืม
มีงวดหนึ่งหันคือรถแค่แต้มเดียวแต่ว่ากับพลาดกับรุดแค่แต้มเดียวเนาะ
ถูกดูเด้อถูก ประจำ
บ่ห่างแค่แต้มเดียว
แม่น ว่าศูนย์สี่ศูนย์สามสามศูนย์ก็เป็นกระติด
แม่น
งวดบ่หั้นก็ฝันตัวเดียวเท่านั้นล่ะสี่
นิดเดียว
อื
ศูนย์เท่านั้น
โอ้เป็นเป็นคนที่ฝันตัวเลขบ่หลายครับท่านผู้ชม
ม
ฝันได้แต่สองตัวบ่ค่อยฝัน
อืม
อืมบ่ค่อยได้สามตัว
จ้ะ ถูกมาก็ถูกแต่สองตัวจังว่าได้เทื่อละหมื่นได้
อืม แสดงว่างวดมันหันบ่ได้ซื้อทองเลย ได้ข่าวแว่วๆว่าคันงวดใดถูกนี่สิซื้อทองมาไว้ตลอดทุกงวดแม่นบ่ครับ
อืม ซื้อทองนี่ได้สองวงนี่ได้
อืม
อ๋อ
ถูกหมดเลข
นี่ครับ
อ๋อคันได้
อืมซื้อมาเก็บไว้ตลอดนะคะคันแม่นมีโชคลาภนะคะ
เป็นน้ำพักน้ำแรง จากความฝัน คนมีโชคมีลาภครับผมเนาะ
น้ำพักน้ำแรงจากความฝันนะครับเด้อ
แมน <laughs> แมนตัวมันก็ต้องเป็นก็น้ำพักน้ำแรงคือเก่า
น้ำพักน้ำแรงจากความ
อ่า
เราฝัน
ฝัน
อันในในข้อนี่กับความฝันคือกันบ่ครับเนี่ย
ดีเขามี
ความฝันนี่
โอ
อืม
ฝัน้มาได้ก็เหลี่ยมขึ้นเพิ่มมาเรื่อยๆนะ
โอ้แม่นแม่นแม่นพ่อเฮงครับผม
งวดหน้าขอมือแล้วโอ๊ยงวดนี้งวดนี้
แนวนี้ก็คืออยู่เด้อเนาะครับเนาะ
จ้ะ
อืม
จนได้ซื้อทองเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
ได้นำเจ้าของได้นำหลานแหน่
อื
อื
ม
บาเทื่อละงวด
ม
โอ้หลานนี่ก็ก็ให้โชคให้ลาภเพื่อกันบอกคุณนา
จ้าหลานน้อยนะให้โชคลาภ
โอ้
ร้านนี้เพิ่นให้โชคในรูปแบบใดครับ
ส่วนมากลางเที่ยก็ให้เลาจับธูปจับหยังให้
อ๋อเราจับทูปให้
โอ้จับจับถุงไห้บ่คะ
แต่ว่าถ้าเอาเลามาเลี้ยงนี่สิมีโชคตลอด
อืม
ถูกมาตลอด
อืมตั้งแต่เพิ่นมาเลี้ยงมีโชคตลอดอืมนะคะ
คล้ายๆเพิ่นเป็นเพิ่นมาเสริมบารมีให้เฮาเนาะเสริมบารมีให้เฮา
อืม
ไปหาเงินบ่ได้เด้ เลี้ยงแต่หลาน
อืมเลี้ยงหลานก็บ่ได้ไปเฮ็ดเวียกหยังเนาะอืมก็สิได้โชคนำเพิ่น
อ๋อเลี้ยงแต่หลาน ก็ได้โชคนำ
ครับ
ค่ะ
หลานเนาะค่ะเนาะ
จ้ะ
ขอขอถามใหม่นะคะ ที่ว่าเพิ่นร้านเพิ่นจับธูปให้ในบางงวดสิจับแบบเป็นธูปแนวใดคะเป็นธูปเป็นเล่มหรือว่า
กะธูปเสี่ยงโชคเสี่ยงทายเรานี่
อ๋อธูปเสี่ยงทาย
นำโชคเรา
โอ
อ๋อแล้วก็เอาเอาไป้จุดจั่งซี้บ่คะโอ้ให้
จ้ะ
อ๋อ
ให้เพิ่นจับ
ให้เลาเรียก
ถูกเสียง
ให้
ให้
ค่าย
อ๋อให้เพิ่นจับ
อืม
พอเที่ยงคิดว่าจับถูกไปหลายการนะครับท่านผู้
ให้เลือกให้แล้วก็ไปจุด
เออ
ชม
<laughs>
โอ้เป็นถูกเสียงค่ายเนาะ
ให้เลาเรียกให้เอาเอาอันเดียวล่ะจ้ะมัน
อืม
เอาคิดว่าน่าจะได้เบิ่งอีกอยู่เนาะครับท่านผู้ชมเนาะแต่ว่านี่ก็เป็นความฝันของคุณน้า
จ้ะ
คุณน้าทองพูนเนาะครับผมเนาะที่เพิ่นฝันให้
อืมความฝันยาย
แต่ว่าตอนที่เพิ่นฝันครั้งแรกนั้นเพิ่นบอกว่าแปดสองได้มีคนมากระซิบข้างหูครับท่านผู้ชม
แปดสอง
มากระซิบ แต่ว่าฝันครั้งที่สองนี่เป็นกบครับผม ไปหากบ ปรากฏว่าไปได้อยู่หู้เดียวสองตัว
ครับพี่น้องครับสำหรับตัวเลข
จ้ะ
หักขาตัวที่สองนะครับหักขาแล้วก็
ความฝันของน้าพูนนะครับ สิมีเลขอยู่สองชุด
เหี่ยออกขาหนึ่งบ่นี่ทราบว่ากบสองตัวมีสามขาเอ้า
ชุดแรก มีคนมาบอกเพิ่น
ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมจะแปลเอาเนาะครับท่านผู้ชมเนาะพอเที่ยงบ่ขอแปล
อ่าฮะแต่สิตีเอา
แต่ว่าส่วนตัวคุณน้า
ต่อมาเพิ่นมาฝัน
แต่ว่าส่วนตัวนั้นได้แล้วล่ะกบได้มาฮอดเรือนเลยกบสองตัว
เที่ยหนึ่ง ได้ ร่วมได้กบในหูนะครับ
คันให้คุณน้าแปลนี่คุณน้าจะแปลได้บ่กบนี่
ทางแอดมินตีตัวเลขก็เลยเป็น
จะตีได้บ่
ก็บ่บ่รู้คือกันบ่ค่อย
อืม
เก้าศูนย์สอง เก้าศูนย์สอง
แต่ว่าอั่น
เดี๋ยวแอดมินจะตัวเลขให้เบิ่งนะครับเด้อ
แปดสองนั่นล่ะซื้อแล้วเพราะว่าฝันฝันต่องวดเลย
แต่ว่าเลขกบ
แปดสอง
แสดงว่ามักมัก
นี่ก็ยังบ่
มักแปดสอง
มักแปดสองมักแปดสองแห้งเนาะ
เอาไม่ไม่บวช
คล้ายๆจังซี่นะว่าแอมคล้ายๆว่าเพิ่นได้ตัวเลขแปดสองแล้วเพิ่นมาฝันว่าได้
เดี๋ยวเรา
มัก
ของ
โอ
แปดสอง้
จังซี่นะ
ครับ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 เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
อ่าบ่แน่อาจจะมาย้ำความฝันจั่งซี้เนาะย้ำตัวเลข
เออ เออ
ว่า
ตัวนี้ว่า
แปดสอง
เออ
มันเป็นตัวนี้ล่ะ
นี่แม่นแท้บ่
แม่นว่าเป็นตัวนี้แปดสองเพราะว่าได้กบ
ได้สิ่งได้ของมา
อืม
อืม
ได้กบเอยได้มาเรือนนำจับจับมาได้ใส่ของ
อืม
อืม
ได้กินได้อยากก็คือเหมือนจับกบมาได้ก็เพิ่นก็ต้องมาเฮ็ดกินอยู่แล้วเนาะ
อืม อันนี้พอเที่ยงก็จะบ่ขอแปลเด้อแต่ว่าท่านผู้ชมท่านใดอยากแปลก็ลองลองไปแปลเบิ่งเนาะครับท่านผู้ชมเนาะกบสองตัวอยู่ในหูเดียวกันเหลือสามขาครับผมเนาะ
ครับ
อืม
เอา
นะคะท่านผู้ชม
ตัวนี้ก็เป็นความฝัน